สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พบกับทางช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official นะครับผมพี่น้องครับ เกือบเสียครับ โอ้ยข้าไปใส่อีก มาขึ้นนายหลายแท้นี่ครับ พี่มาเดี่ยวครับนำทีมครับต้นไม้ออกเลาะกิ่งก้านนะครับเห็ดเป็นหมหมหมกม่วงครับ เนี่ย นี่ครับผู้กำกับเพิ่นโอ้ย พี่น้องเอ้ยข้าไปใส่เนาะอ่ะขออนุญาตครับ วันนี้ใครมาบ้างนะครับ อ่า พี่แป๋วเกือบเสียแล้ว หมาเล่นเกือบพอแล้วถอดไปหน้าบ้านนี่แล้วเออนี่ครับเอาเบิ่งครับ นี่ครับทีมถ่ายครับ เสร็จ เสร็จอุปกรณ์แล้วครับผม นี่
สุดยอด
บอโจก็น่าจะกำลังเสร็จร่างกายอยู่ตอนนี้อาดกว่าสินอนเมื่อคืนครับ ลืมกุญแจ
กุญแจห้องเขาอ่ะ
เมียนครับพุ่นผมขี่ไปอยู่ขอนแก่นพุ่น
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ป๊าด
ตีสองแล้วก็สิได้นอนเมื่อคืนนี่
โอ้ my god เพิ่นส่งรูปมาให้ผู้กำกับแบงค์อยู่เมื่อคืนนี่
ครับ
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดหน้าใส่หงอยเพิ่นเข้าห้องบ่ได้
ป๊าดครับ จากจากนี้ไปขอนแก่นจักกิโล
ครึ่งตัวครึ่งชั่วโมง
จากนี้
เครื่องไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่ครับ วันนี้ถ่ายประมาณสองเรื่องครับ มีด้วยกันห้าห้าเรื่องหรือห้า อี พี ครับ เป็นหนังสั้นครับอ่าว่าทีม production นะครับซ้ำหนังใหญ่ละนะครับก็ไม่เท่าแต่ว่าเราเห็นเป็นมาตรฐานนะครับเสร็จอุปกรณ์โอ้แสงแดดแจ่มเลยนะครับเนาะ
ฝนสิตกบ่ฮ้อนสิ
ผมย่านอยู่นี่แต่ว่ามันตกไปแล้วได้เมื่อวานนี่ก็ได้
จังว่า
มื้อนี้เท่มาเลย
อย่าตกเด้อบัดนี้
มันฮ้อนแต่เช้า
เนาะบ่อยากให้มันตกแล้ว
แม่น
เมื่อวานมันบ่แดดปานนี้แม่นบ่ครับ
แม่นมื้อวานบ่ค่อยแดด
อืมแม่น
อืมต้อนรับฟ้าวันใหม่ของสาวน้อยเดอะซีรีส์
อืม อืม พ้อกันครับ มีช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะครับ ให้เบิ่งกันแน่นอนนะครับ อืม รับเด้อครับ รับ รับสปอนครับ สปอน อ่า ผู้ใดอยากจะเป็นสปอนสาวน้อยเดอะซีรีส์ทักมาหาบอสโจได้เลยครับ ยังรับอยู่สปอนครับ อันนี้นี่คือตัวอย่างสปอนอาหารเสริม
สวัสดีครับ
อั่น
ครับ
ความสูงไหม นี่คือขันทดลองครับ
ครับผม
โอ้ย มันขาบไปใส่เลยเนี่ย
ต้องเข้าไป
เออ
ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
อยู่ใส่เจ้าคือบ่ไม่เห็นเนี่ย
ผมผมก็ที่เขาคุณคุณต้องเข้าได้อยู่
<laughs> มันมีเนี่ยเหลือกิ่งเดียวแม่โอ้ย
ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
เดี๋ยวย่ำเห็นจะหยิบมาให้ข้อยนำแหน่เด้อ
ครับ
บ่ผมมีคำถามสิถามพี่นิกกี้
มื้อคืนนี่แหล้ว
เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับเดี๋ยว
ค่อยๆอันนี้ เออ เอ๊ะมายะอยู่ มันขาบไปไว้เฮ็ดเรือนมันบ่วะ
พี่นิกกี้
อะ
ถามคำถามหนึ่งเนี่ย
ถามอิหยัง
ดูแลดูแลบอสจังไดคือให้นอนข้างนอก
โอ้ยขี่รถไปเอากุญแจอยู่ขอนแก่นพู้น
ดูแล
มื้อคืนนี่
ดูแลบอส
กุญแจกุญแจห้องแม่นบ่บ่มี
แม่นครับ
โอ้ยแม่ว่าแล้วแต่มันแม่คิดอยู่เด้
เออ
ว่าอย่าบอกนะว่าลืมกุญแจห้องโอ้แต่มันคิด
ดูแลบอสให้บอสนอนข้างนอก
แทบช็อก อันนี้พระเอกนะครับผมนี่ฮะ ไม่รู้อะไรครับ
เตรียมทุนมาแล้ว
ปวด
ลงทุนไปห้าร้อยพุ่นเด้อ
นี่ นี่ก็หาร้อยล้านแล้วกันซีรีส์ไปพี่น้องครับ
เมื่อกี้แล้วซื้อไปให้น้องนำบ่
เอาไปครับ เอาไป
เยี่ยมมากเห็นอยู่ไส
นะครับ ฮะ
เห็นอยู่ไส
เอาผมอยู่ในห้องซักผ้านี่แหล้ว
เออเก่งแต่ว่าแม่บ่ได้บอกแม่ป้าโต
อิหยัง
ชุด
บ่ได้บอกเด้ที่แม่เพิ่นบอกไว้โซฟา
สุดหยังอ่ะ
ลำเพื่อนลำเพี้ยนแล้ว
เออเหนียวไปเบิดแล้วส่งมาอยู่
ตอนนี้พระเอกของเราก็กำลังอาบน้ำอยู่นะครับ เสี่ยนนท์
หืมเดี๋ยวนั่น
<laughs> เอิ้นมาวานสิได้เป็นพระเอกที่เว้าบทเว้าไปเว้ามานี่เป็นภารโรง บู๊ย
บ่ได้เป็นนางเอกซ้ำมาสวย
เฮ้ยปวด
โอ้มันอาบน้ำ
ลากกระเป๋าอ้อมโดมสามรอบ
อาบน้ำอยู่
เออ
ว่ามันจะเอาว่าแต่ของ
เอาคลิปนี้ดีกว่า
องค์ลงบ่เฮ้ย
ค่ะนะคะ เอา
แค่ย่างไกล
เดี๋ยวคือพ่อจะแกะออกจากฮ่องก้งนะ
โอ โอ้ยมาจากฮ่องกงเลยตัวนี้โอ้ยมาแล้วครับ
โอ้ ย บ่
เออกลัวไม่ไม่ผ่าน
บ่ออกเด้ อั่น อิหยังก่อนนำนำกระโปรงกระเป๋าผมก็บ่ออกเด้
บ่เนาะ
ยามลากไปมันจั่งรู้นะ คนจั่งรู้ว่าไปหั้นเออ
เพื่อได้ไปอีกเด้ถ้าสิไปอีกอยู่
เอาอีพอจะคือพลังการ
อิหยัง
จะคือพลังการเนี่ย
กูเป็นพี่บ่าเนาะ
อืม
อีเล็กกับแกแต่มันเป็นน้ำให้หน้ากับแกไป
นี่ครับ นางเอกสุดสายใยครับ ป๋อมแป๋มครับ นี่
บ่เว้าน้ำอีก ยิงอีก
กำลังแต่งตัวเลยนะครับ อ่า
ปวด
คือในวันพระเด้
โอ้ย
โอ้ยสมพร
นายเด้
อยากจะให้เบิ้งชุดหนู ทุกท่านต้องตะลึงมาก
เอากระเป๋ามันคือขาด
บ่ขาดจังไดผู้บ่าววันทิมมันแค่เคียงบินเนาะ
บ่นี่มันคือเป็นรูแนวนั้น
แม่นเป็นมาแต่พุ่น
บทพ่นหายเนาะ
เอ้า มันคือเป็นรูวะ เขาเจาะมั้งเนี่ยเนาะ ให้มันระบายอากาศ
ก็เอาอย่างไรไม่แต่งเก่งได้กับเสียได้เหรออยู่ในนี่
เอ้าเขาเจาะเด้ บ่มันเป็นรูแต่พู้นอีหลีน่ะ
สายใหญ่
ที่จริง
เป็น
ก็มา
มันเป็นปลาย
ป้าไม่ไม่มาเหรอป้า
โอ้ว่ามันว่ามันเขาเจาะอันตรายเดะว่าซั้นดอก
ปากไปมันหลุด
เพราะว่าแต่ก่อนมันมีเดะแบบ
นี่นี่นี่
เขาให้หนูเล่นเป็นอะไรนะ
พวกเจาะกระเป๋าอะ
เขาให้หนูเล่นเป็นอะไรนะ
เอ่อ
โอ้ยเปิดออกมาทีแรกว่าสิบ่ถ่ายดอกย้านมันมีภาพที่แบบบ่บ่น่าดูนะกระเป๋าใบนี้มันเป็นตาย้าน
เสื้อบ่นี่ ที่เรามานี่
ปาดมีหอดเกือบ
บ่ซักจักอย่าง
อุ้ย
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดมกินก่อน
อุ้ยแป้งคือขู
เอาตัวตู้อีกนิดดอกพอ กินตัวตัวเลย
ลืมปิดแป้ง
คีบมาจนอ่ายี่ห้อมันหลอกหมดเลย
คิมกับคิมฟรีได้คิมพี่ม้อนเอาให้
โอ บ่นี่แหม
มันมันขูมันข
โอู้
ขายครับอีกแล้ว
ยเบิ่งดิแหละ
เป็นหยังคือเป็นแนวนั้น
อืม เดี๋ยวอายถือให้หลานเนี่ย
ขนาดของเจ้าของก็ยังหยิบมึงเห็นไหมนี่แหม
ไป เสื้อผ้าได้ซักบ่นี่ บ่ได้ซักจักอย่าง
สัก จะพี่เซ็น จะพี่เซ็น โอ๊ย
ตัวหนักโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตาย
จักอิหยัง
นี่คือกระเป๋าประจำตำแหน่งค่ะ เขาบอกว่าขอกระเป๋า
อ๋อกระ กระเป๋าแบบเลิศเลิศว่าซั้นซะในฉาก
ขอกระเป๋าที่แบบว่าอัน อันเขาเรียกก่อนโบราณโบราณนิดนึง
อืม
มีกระดิ่งกระเป๋าสั่งมานี่ค่ะ
เอ้ายูทูบเบอร์มา
ยูทูบเบอร์มาแล
ดาราเตอร์
้
มี
วเอ้
เจ้าไม่ค่อยดอก
ยสุดยอดเลย
มาแล้วครับ
ใส่ละยูทูบเบอร์ไหม
จักที่ใส่ด้วย
นี่ค่ะ
ใส่
signature
เอ้า
คือได้ยินแต่
ของดิฉัน
ไม่
เสียง
นะคะ
เห็นบ่
ยูทูบเบอร์มุมต่ำ
อันนี้เสือหรือยังเนี่ย
อ๋อคิดออกคิดออกอยู่ เออสมัยตะกี้ก็สิเป็นแนวนี้ล่ะที่สิมี
feel แบบว่าสดิ่งสดิ่งแน่เนาะ
เออ
เป็นบ่เห็นเป็นนางเอกซ้ำ
เออ
เป็นนั่งอย่างนั้น
ให้เป็นอัน
นั่งยักษ์สมัยผอมๆอยู่
อันเด้อเด้อ มาล่ะ นี่ค่ะ
โอ้ยเสือกูเปิดตัวนี้
เออเสือแมว
เสือมาโอ้ย
นี่ค่ะ
เสียมั้ง
สีเหลือง
เสือมาตัวนี้
สีเหลืองนะคะ
ครับ
ให้พี่ย่าใส่แนะ
feel สดใส feel เป็นผู้สาวสดใส
โอ้ย
นี่เป็นผู้สาวสดใส
เดี๋ยวก่อน
ใส่
เจ้าก็ถือดีๆนะอย่าอย่าสิสั่นหลายหัวหลอดจังเลยเธอสั่นอยู่สั่น
กางเกง
สั่นเบิดโต โอ้ย
พ่อโจให้พันหนึ่งเบิร์ดอะไรมาบ้านน่ะ
อืม เรียบร้อยดี
อัน อันนี้ได้มาเลยนะคะหกสิบบาทพอดีจะซื้อต่อขายเจ็ดสิบค่ะ
โอ้
สั่งว่า ที่ย่าได้ใส่ไหนอยู่
เป็นทายหาเรื่องคือมาว่าเป็นทายเป็นปีไปนี่ใช่ไหม
เอาหาเลี้ยงเขาต้องประจำดิ
เบิ้ง
อันนี้ก็หกสิบขายต่อเจ็ดสิบค่ะ
นั่นโอ้
โอ้ย
เอาไปเอามาก็เลยกลายเป็นอีหยังก็ขายของไหม
มันก็เจ้าขายของเลย มันก็เจ้าขาย
อันนี้
เอากระดิ่งบอ
เอากระดิ่งบ่
เนี่ย
อันนี้ซื้อมาสองร้อยห้าสิบขายต่อ
เออ นี่ครับที่สู้กับของไอ้
ซื้อให้แป๊วใส่ก่อนนะ
สามร้อยค่ะ
กับออมแอมครับ
ตัวนี้
ใครสนใจแคปหน้าจอไว้
นะ
พี่แป๋วเอฟ
นะครับ
เอาโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวผมพอกันในคลิปใหม่เด้อในเบิ่งรีวิววันนี้
ไหม เอฟไหมนี่
โอ้บดังดังพอดีวะ
หลายๆช่องของการใช้ช่องใหญ่
หาแนวใหม่ก่อน
นี่แหละค่ะมือนี้ก็เต็ม
นี่
ราคาเท่าไหร่ก่อน
แล้วก็ช่อง
อ่ะตัวต่อไปค่ะ
ยาวเป็นตะเบิงลำเพื่อนเอาไปเที่ยว
อ่ะเคาะเคาะเคาะ
โอ้
โอ้ยคลิปเลยเสียนี่ได้ไหมดิ
เฮ้ยครับผมพี่น้องครับนี่เจอกันนะครับสวัสดีครับ
เสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อ limited edition นะคะนำเข้าจากประเทศจีนค่ะ
โอ้
ทุกท่านอาจจะ
เฮ้ย